นะครับผมโอเค
ใช่ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับเรื่องที่ยืดเยื้อกันมานานมาก ๆ เลยสำหรับคลับ Burning Sun ที่ซึงรีเนี่ยเหมือนกระทำความผิดคดีอาญาถึง เก้า ข้อหา ล่าสุดนี้ได้รับโทษ แต่ชาวเน็ตบอกว่าโทษที่ได้เนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าครับ ในที่สุดครับหนึ่งในคดีความสุดฉาวของวงการ เคป๊อปครับและก็วงการบันเทิงเกาหลีใต้ที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ก็ได้ข้อสรุปลงแล้วครับสำหรับกรณีคลับ Burning Sun ที่นอกจากซึงรีครับอดีตสมาชิกวง Big Bang แล้ว ก็ยังพาให้อีกหลายคนดังที่เกี่ยวข้องเนี่ยถูกลากไส้ แล้วก็เจอโทษหนักไปตามๆกันครับโดยช่วงเช้าครับวันนี้นะฮะตามเวลาที่เกาหลีใต้ศาลสูงเกาหลีเนี่ยตัดสินยืนยันตามคำตัดสินของศาลสูงทหารครับสำหรับโทษจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน หรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งนะฮะแก่ซึงรีครับหรือชื่อจริงก็คืออีซึงฮยอนครับอดีตสมาชิกวง Big Bang วัย สามสิบเอ็ด ปี จากความผิดอาญา เก้า ข้อหา ไม่ว่าจะเป็นการจัดให้มีการค้าประเวณี ลักลอบเล่นพนันในต่างแดน เผยแพร่คลิปแอบถ่ายอนาจาร ฉ้อโกง ข่มขู่ และก็ทำร้ายร่างกายด้วยครับ โดยเดิมครับเมื่อกลางปีที่แล้วศาลทหารนะฮะตัดสินจำคุกซึงรี สาม ปี ปรับอีกเกือบ สามสิบสาม ล้านบาทเลยครับจากความผิดทั้ง เก้า ข้อหา โดยให้ถูกจำคุกทันทีนะแต่จำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์และศาลสูงทหารตัดสินครับลดโทษจำคุกให้กึ่งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีนี้เหลือ หนึ่ง ปีครึ่งครับ หลังจำเลยยอมรับผิดทุกข้อหาจากเดิมเนี่ยที่ยืนยันเลยนะครับว่าปฏิเสธมาตลอดและก็แสดงให้ศาลเห็นได้ว่าสำนึกในสิ่งที่ได้กระทำลงไปแล้ว และล่าสุดครับศาลสูงเกาหลีก็ได้ยืนคำตัดสินเดิมของของศาลทหารนะฮะเมื่อต้นปีดังกล่าวครับทำให้หลังจากนี้ครับซึงรีซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในคุกทหารเนี่ยมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วหรือว่าหลังศาลทหารตัดสินรอบแรกนั่นเองจะพ้นจากการรับใช้ชาติโดยอัตโนมัติครับและก็ถูกนำตัวเนี่ยส่งไปยังทัณฑสถานนะฮะสำหรับจองจำนักโทษพลเรือนซึ่งตามข่าวระบุว่าโทษจำคุกหนึ่งปีครึ่งซึงรีเนี่ยจะถูกจองจำจริงก็คือเก้าเดือน ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่ไม่เห็นด้วยจากชาวเน็ตที่มองว่าเป็นโทษที่เบาเกินไปสำหรับผู้กระทำความผิดอาญามากถึงเก้าข้อหาที่ว่ามาครับ อืมก็ต้องรอดูว่ามีการสำนึกผิดจริงหรือเปล่าการที่จำคุกเก้าเดือนทันทีไม่รอลงอาญาก็ถือว่าถือว่ายังโอเค
อืม ค่ะ ใช่อะจากใจ V I พี เป็นแฟนคลับ
อืม
Big Bang เหมือนกันตั้งแต่ได้เห็นข่าวนะคะเราก็
ครับ
ไปตามความถูกต้องตามความเหมาะสมไม่ได้เชียร์ศิลปินจนมากเกินไปค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ